เอาละครับขอกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เริ่มยัง ตอนนี้เราอยู่ใน UHC ครับผมไป เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทีมผมครับมีใครบ้างเหรอครับ นี่ครับพี่ TMC พี่เบียร์ครับ หรือว่าเบียร์เกมเมอร์ครับ แล้วก็พี่เกมมาสเตอร์ทีวีนั่นเอง แล้วก็ผม BAIMAI ROV Channel ครับผม ไปตัดไม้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  ตอนนี้ยังอยู่ texture pack ของผมเองทำเองหมดเลย นะแต่เอาของคนอื่นมาแต่งเพิ่มนะ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเสียงดังไปป่ะ โอเค วันนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับผมเย่เย่เย่ทำไม ไม่ได้คุยกับใครจะเย่ โอเคครับ เดี๋ยวทีมผมไปไหนแล้ว เริ่มแล้วเหรอ หรือยังไม่เริ่ม ไปเถอะไปหาทีมผมกัน ไปเถอะไปหาทีมผมไปทางทีมผมไปหาทีมผม นะครับผม อัดเปล่า ครับ ถามก่อนเลยนะ ครับผม ทีมนู้นก็ให้ไปฝั่งนู้นเนาะเราก็อยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยว อ้าวพี่เขาไม่อัดอ่ะพี่ที ไอมา โอ้โห เดี๋ยว ดีครับอดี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  ตรงไหนดีตรงนี้เลยเหรอ พี่เบียร์ ผมจะโทรหาพี่เกมมันโทรไม่ได้เหรอ เดี๋ยว มา YouTube ได้ไง รู้สึกครั้งนี้จะมั่วอยู่ เบอร์หน่อย โอเคครับ โอ้โห กล่องครับสองกล่องเลยเหรอ บ้าง อันนี้กลุ่มทีมแดงครับผม กลุ่มผม นี่ เอ๊ะ กระโดดข้ามหัวไปเลย ถ้าเสียงผมเบาก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว เสียงสักหน่อย เดี๋ยวเราคราฟอะไรก่อนดี ครับอันนี้แล้วก็ครับที่ขุด วะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มาทำอะไรเนี่ย 3 อัน เฮ้ย พี่ผมให้ พี่เบียร์ ผมให้ พี่เบียร์คงได้แล้วเนาะ นั่นแหละพี่ ผมให้ อะ ฮะ ผมมองไม่เห็น มีทอชไหม ทอช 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 ทีมนู้นเราก็มองไม่เห็นนะ โอเค ดูดูดู ยังไงต่อครับ คุยด้วยอะไรยังไง เอ้า โอ้แบตจะหมดแล้วเนี่ยทำไมเนี่ย ผมว่าผมบั๊กแล้วล่ะ แป๊บนะ ครับ เอ้ย เอ้ย แล้วที่ขุดอยู่ดีๆก็หายมาเป็นไรเนี่ย อยู่ดีๆที่ขุดก็หายอ่ะ เอาดิ เอาแล้ว ผม โทร หาใคร ได้บ้าง ฮะโทรหาใครได้บ้างเนี่ยผมเนี่ยฮะ อยากคุยกับคนคนหนึ่งอย่างน้อยก็ดี เดี๋ยวตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน ตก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  เอ้ย ผมอ่อนสุดในนี้แล้วครับใน UHC อ่ะ แม้ว่าฝนจะอ่อนกว่าตอนแรกก็ตามเถอะครับฝนก็แซงผมไปแล้วเอาง่ายๆ subscribe นะครับ เย้ พี่เกมจะเดินไปทำไม เอ้ยตายแล้วตายเลยนะ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ย block launcher เอ้ย ขอบคุณครับ บาย texture pack อันนี้ผมดาบไม้ผมไม่ได้แต่ง จะสร้างบ้านตรงนี้เหรอมันใกล้นะ การมันใกล้เกินไปมั้งพี่ ไม่ตอบกันเลยมีใครอ่านบ้าง อย่าไป เดี๋ยว เห็น นั่นไงเห็น โอ้ยเห็นแล้วแล้วพี่ G T P เอ้ย TMC หายไปไหนอะ อะไร อะไร จีจีมีจีจี มาเร็วพี่ เห็นแล้ว มาแล้วโอ้ย มาแอบเร็วแอบแอบแอบ นั่นเห็นไหม มันบั๊กแล้วครับอันเดียวได้กี่อันเนี่ย เจอครับ เล่นต่อเล่นต่อ อ้าวอะไรเนี่ย มีใคร อัดบ้าง นี่ จะบอกว่าผมคนเดียว No ผมไม่ต้องการที่จะอัดคนเดียว แป๊บหนึ่งนะฮะ ตกลงอันไหนเป็นที่ขุดของจริง โอเค อันนี้เป็นที่ขุดของจริง แล้วอันนี้ล่ะ มาอันนี้ขุดช้า มันไม่ใช่ที่ขุด เอ๊ะ อ๋อ ของจริงเหมือนกัน แต่อันนี้มันไม่ใช่ หิน มันไอรอน ใช่ไหมไอรอน มันอันเดียวกันอะ อะ อะไรอะตายกันหมดแล้วเหรอ ไม่มีเดทนะ อยู่ไหนเอ่ย ฆ่าเลย ฆ่าเลย ไปกลับกลับกลับ กลับพี่กลับ โอ้ย